สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมภูมิโกะ Parrot Free Fly นะครับ วันนี้นะครับภูมิจะมาแนะนำทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจในเรื่องของนกแก้ว แล้วก็การเลี้ยงนกแก้วเพื่อบินอิสระภายนอกบ้านนะครับ วันนี้ครับภูมิมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะนำมานำเสนอให้ทุกท่านนะครับ ที่รักนกแก้วได้ชื่นชมกันนะครับ ได้ชมกันเป็นคลิปเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะสาธิตเกี่ยวกับเทคนิคการฝึกลูกนกนะครับ ซึ่งเป็นการฝึกภายในบ้านนะครับ ฝึกภายในบ้านก่อนที่จะนำออกไปบินจริงนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะครับ เทคนิคมีอะไรบ้าง ฝากติดตามกันในคลิปนี้ด้วยนะครับ เชิญเลยครับ
เอาละครับผมเริ่มจากตอนแรกนะครับ เราก็เริ่มจากการป้อนลูกนกนะครับ ที่เป็นลูกป้อนอยู่อาหารเนี่ยนะครับ ควรจะเป็นอาหารที่ ค่อนข้างที่จะไม่มีความร้อนนะครับ ก็คือห้ามร้อนเลยต้องเป็นอาหารที่อุณหภูมิปกตินะครับ หลังจากเราป้อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูที่กระเพาะพักของเขานะครับ ว่ากระเพาะเขาเนี่ยมีอาหารเต็มหรือยังนะครับ แต่อย่าควรป้อนเยอะไปนะครับ เพราะจะทำให้ลูกนกสำลักได้นะครับ ป้อนพอประมาณ แล้วพอเขาเริ่มโตขึ้นเขาก็จะเริ่มอ่านะครับกางปีกแล้วจนเราเริ่มฝึกได้ ฝึกได้เนี่ยเราก็จะเริ่มจากการที่ให้เขาบินนะครับขึ้นมาหาเรานะครับ บินจากที่ต่ำมาสู่ที่สูงก่อนนะครับ ซึ่งนกเนี่ยเวลาเรียกบินเนี่ยแรกๆเนี่ยยังลงไม่ถูกจุดหรอกครับว่าต้องมาที่ไหนนะครับเพราะจะลงหัวบ้างอะไรบ้าง พอได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็มาเริ่ม recall นะครับ ให้เขาเริ่มบินมาหาเรานะครับ เมื่อเขาเริ่มชินแล้วนะครับนะครับ เรียกเขาเรื่อยๆนะครับ เรียกเรื่อยๆเลยครับ เรียกเรื่อยๆนะที่เดิมๆนะครับเดี๋ยวก็ให้อาหารเขานิดนึงนะครับพอให้อาหารนิดนึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ เรียกเขาอีกรอบนึงนะครับ เรียกหลายๆรอบครับ เรียกซ้ำๆเรียกซ้ำๆนะครับ ให้เขาจำชื่อเขาได้ นะครับ นกซันคอนัวเนี่ยเป็นนกที่มีความจำค่อนข้างดีเลยทีเดียวจำเจ้าของได้ด้วยนะครับ เราก็เนี่ยครับเรียกต่อไปนะครับทำเรื่อยๆครับทำเรื่อยๆไม่ไม่ต้องไป บังคับนกมากนะครับ คือเราใช้ใช้ใช้เขาเรียกว่าใช้ความสัมพันธ์นะครับ รอเขานิดนึงให้เขาหายเหนื่อยจากการบินก่อน แล้วก็เรียกเขาใหม่นะครับพอเขาบินมาถึงปุ๊บโอเคแล้วครับพอเขาบินมาเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปไว้ที่เดิม พอไว้ที่เดิมเสร็จปุ๊บเราก็อ่ะกระเถิบไกลขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็เรียกเขานะครับอ่าพอเขาบินมาหาเราก็ให้รางวัลเขานิดนึง ให้อาหารเขานิดนึงนะครับ เพราะเวลาเราฝึกนกเนี่ยเราฝึกตอนหิวเนาะฝึกนกตอนหิวนะครับ แต่อย่าอดนานนะอย่าอดอาหารเขานานนะครับนะครับ แล้วก็ค่อยๆเรียกอ่าเป็นไงครับเขาก็มาแล้วเห็นไหมฮะ พอเขาเริ่มมาปุ๊บเนี่ย เราก็เริ่ม ขยับพื้นที่แล้วเราก็เริ่มขยับพื้นที่แล้วครับพอเราขยับพื้นที่เนี่ยเขาก็จะเริ่มจำเราได้แล้วว่าเออนี่คือเราให้อาหารเขาเนาะเราเป็นคนให้อาหารเราเป็นคนเลี้ยงเขาเนาะ นะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มนั่งครับท่านั่งเนี่ยสำคัญขนาดไหนนะครับ ปกติต้องนั่งพื้นก็ได้ครับ แต่ผมสะดวกตรงนั่งที่นี้มากกว่านะครับ ตรงตรงตรงเตียงเนี่ยมากกว่านะครับ เพราะว่า มันก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าการฝึกเนี่ยถามว่าทำไมถึงต้องฝึกให้เขาบินบินดิ่งลงมาเพราะว่าในเรื่องราวของการที่จะนำลูกนกไป first จริงๆอะครับแน่นอนครับเขาต้องขึ้นต้นไม้นะครับส่วนใหญ่ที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 ่เคยศึกษาหรือเคยเจอมาก็คือจะขึ้นต้นไม้กันก่อนเลยแล้วบางครั้งเวลาขึ้นต้นไม้เนี่ยเขาจะบินดิ่งลงมาไม่เป็นถูกไหมครับ แต่อย่างเงี้ยเราฝึกในบ้านก่อนมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับเนี่ยครับฝึกเขาให้บินดิ่งลงมานะครับ พอฝึกให้บินดิ่งลงมาก็โอเคแล้วครับก็เริ่มได้เราก็เริ่มขยับพื้นที่เหมือนเดิมกลับมาใช้ที่เดิมนะครับเรื่องราวก็ประมาณนี้ครับใช้เวลานิดนึงในการเรียกเขานะครับใช้เวลานิดนึงนะครับใช้ใจใช้ความสัมพันธ์นะครับรักเขานะครับดูแลเขานะครับใช้ใจอยู่กันเป็นเพื่อนเลยครับอยู่กันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเลยฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่านะครับทุกท่านครับหลังจากที่ได้ชมคลิปไปแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกๆท่านนะครับที่สนใจในนกแก้วแล้วก็สนใจในการฝึกนกแก้วเพื่อบินอิสระนั้นนะครับก็คงได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดว่าผมทำผิดพลาดประการใดหรือให้ความรู้ผิดพลาดประการใดผมก็ขอขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับหาข้อมูลและหาความรู้นะครับให้ได้เยอะมากที่สุดแบบถูกต้องมากที่สุดตามหลักที่ได้ใช้กันนะครับซึ่งยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามนะครับยังไงผมก็ขอลาไปก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับช่องนี้เป็นช่องที่ผมเพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็เป็นช่องที่ผมเริ่มต้นทำเทคนิคนะครับสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเลี้ยงนกแก้วด้วยนะครับเพื่อบินอิสระยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ